เจ้าพระยารามราคต เป็นหม่อมหลวงคนสนิท ที่พระองค์เสน่หาและสนิทสนมเป็นอย่างมาก ทำเนียบรัฐบาลในปัจจุบัน ที่ตั้งอยู่ระหว่างถนนราชดำเนิน และถนนลูกหลวง หรือที่รู้จักกันในชื่อตึกไทยคู่ฟ้า ถูกสร้างขึ้นในรัชสมัยของพระองค์รัชกาลที่หก เพื่อมอบให้พระยารามเป็นวังให้พักอาศัยส่วนตัว ต่อมาในปีพุทธศักราชที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ การขึ้นเป็นกษัตริย์ของพระองค์โดยไม่มีกองทัพ หรือคนสนิทเป็นทหารเลย ทำให้ตัวพระองค์นั้นเริ่มที่จะหวาดระแวงในพี่น้องของตนเอง ในบันทึกหน้าหนึ่งในหกเล่มส่วนตัวของรัชกาลที่หก ได้เคยกล่าวเอาไว้ว่า พระองค์นั้นทรงไม่พอพระทัย และไม่ไว้วางใจพี่น้อง รวมถึงเหล่าเครือญาติของพระองค์เองเพราะทุกคนต่างก็คุมกระทรวงสำคัญสำคัญ กลาโหม มหาดไทย กองทัพเรือ กองทัพบก